สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันในช่องซานเกมเมอร์นะคะทุกคน วันนี้เราจะมาเปิดร้านซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะทุกคนมันจะ
ก็คือขายแอปเปิลนะคะนี่แอปเปิลเขาก็ให้มาแบบว่า basic basic ก่อนอันนี้เป็น EP แรกคือยังไม่รู้เลยว่าต้องเล่นยังไงต้องทำอะไรบ้างก็ใส่ไว้ในชั้นเลยนะคะทุกคน พอใส่ไว้ในชั้นเสร็จปุ๊บนะคะ ก็เอากล่องมาทิ้งโอ้โหง่ายมาก basic สุดๆเลย
โอเคไม่รู้ว่าจะมีคนซื้อหรือเปล่า
คือเพิ่งรู้เลยว่าอันนี้คือเป็นการแบบว่าปรับราคานะคะ ทุกคนว่าเราจะให้มันราคาเท่าไหร่ ตอนแรกก็คือคิดว่าแบบถ้าเกิดแพงเกินไปจะมีคนมาซื้อหรือเปล่าก็เลยแบบคิดอยู่นานแล้วมันบอกให้ด้วยนะว่าเราได้กำไรเท่าไหร่ ก็เลย ตอนแรกก็คือเอาราคาพอดีพอดีไม่แพงเกินไปแล้วก็ให้ตัวเองได้กำไรด้วยก็ราคาประมาณนี้ ดูจากทรงอ่ะทุกคนความจริงอ่ะ ไม่ว่าราคามันจะแบบแพงหรือว่าแบบเต็มขีดอ่ะก็น่าจะมีลูกค้านะ เพราะว่าจากที่เล่นมาก็มันก็มีลูกค้าอยู่ดีไม่ว่าจะแพงขนาดไหน มาทุกคนเจคนแรกมาแล้ว ก็คือลูกค้าคนแรกมาแล้วซื้อแอปเปิลไป4ลูกเลยจุกๆนะคะ ทุกคน อันนี้คือช่วงชุลมุนของแท้เพราะอะไร คือไม่รู้จะทอนตังยังไง ด้วยความที่มันเป็น EP แรกแล้วเราก็แบบทำอะไรไม่เป็น ทุกคนต้องไปดูเสียงจะให้ฟังเสียงว่าตอนที่เราเล่นอยู่ตอนนั้นอะเราพูดว่าอะไรบ้างก็คือแบบฮะต้องทอนเท่าไหร่ทอนยังไงอะคือแบบทอนไม่เป็นเลยคือต้องทำไงต่อคือเล่นไม่เป็นอะทุกคนก็เดี๋ยวไปฟังนะคะ ทุกคนตอนนี้คือมึนมากแล้วคือค้างไปนานมากแล้วคือแบบกดทอนมั่วๆก็แบบ no ไม่ใช่ไม่ใช่ก็เอ้าจะให้ทำไงวะก็ทอนไม่เป็น
ทุกคนต้องทอนเท่าไหร่อะไม่คือต้องทอนเท่าไหร่ คือดูไม่เป็นไงประเด็นอะคืออ่านไม่ออกไงภาษาอังกฤษอะทุกคน
Hey. Hey.
ไอ้ใจจะทอนเท่าไหร่อะทอนไม่เป็นทอน20
Hey.
เฮ้ยไม่ใช่อีกทุกคนสวยและเล่นไม่เป็นอ๋อนี่คือเข้าใจแล้วนะอ๋อเข้าใจแล้วแหมก็ไม่บอกแต่แรก
โอเคสรุปก็คือผ่านมาได้ลูกค้าคนแรกก็คือทำเขาโมโหแล้วคือค้างไปนานมากจังหวะนั้น
เอาเครดิตด้วยรูดฮะเครดิตทำไงอีกอะ
ความจริงมันมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นดีกว่าแบบมากดเหรียญ1 บาทอะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นคือเราแบบไม่รู้ว่าอันนี้คือเท่าไหร่เท่าไหร่อะไรก็แบบกดมั่วๆไปนะทุกคนแรกมันก็อาจจะยังไม่คล่องหลังๆก็อาจจะคล่องนะโอเคทุกคนของในร้านหมดแล้วแล้วก็สั่งของมาเพิ่มนะคะ ตอนนี้ของที่เราสั่งก็มีแค่แบบว่าพวกแอปเปิลพวกผลไม้พวกของอย่างอื่นก็คือ ยังไม่มีต้นทุนขนาดนั้นที่จะไปซื้อของอย่างอื่นมาเพิ่ม แต่เชื่อว่าในอนาคตเนี่ยเราจะต้องมีแบบซุปเปอร์มาร์เก็ตที่ใหญ่โตมหาศาลกว่านี้แน่นอน แล้วก็ต้องมีของเยอะมากมายแน่นอนค่ะทุกคน มาแค่เอาของมาลงคือแค่แป๊บเดียวลูกค้าเข้ามาไวมากก็เลยต้องรีบเดินเข้ามาแล้วแบบ อันนี้ก็คือยังไม่ได้เอาไปทิ้งก็เลยรีบมาขายก่อนนะคะกลัวลูกค้ารอนานเพราะว่าร้านเราเนี่ยใส่ใจกับลูกค้าเป็นอย่างดี อันนี้ก็คือเริ่มทอนคล่องนิดนึง แต่อาจจะแบบว่ายังไม่รู้ ไม่คล่องมือมาก ก็เดี๋ยวเวลาผ่านไปชินเดี๋ยวก็ชินเองนะทุกคนนะ ค่อยๆทอนไปใครที่มาซื้อของร้านนี้จะต้องทำใจนิดนึงเพราะว่าแบบ ต้องรอแม่ค้าทอนตังนานมาก ก็คือจะบอกมากว่าแบบคือจะบอกว่าลูกค้าคนไหนที่แบบว่ามาซื้อด้วยบัตรเครดิตคือเป็นอะไรที่ดีมากๆเพราะบัตรเครดิตมันง่ายกว่าทอนตังอย่างนั้นตั้งเยอะคือแบบแค่กดจุดแค่กดเลขคือง่ายมาก ที่สุดในที่สุดนะคะ ทุกคนเราก็เดินทางมาถึงเลเวลที่2แล้วก็คือ
สักครู่นะคะคุณลูกค้า
ผ่านเลเวลแรกไปแล้วก็คือ รู้สึกดีมากเพราะว่าแบบ ผ่านรู้แล้วว่าอะไรเป็นอะไรตอนนี้ก็เริ่มเล่นเป็นขึ้นมั้ง
ก็ถูกแล้วนี่อ๋อไม่ถูก ขอโทษคุณลูกค้าทุกคนที่ทำให้ทุกคนต้องรอนานนะคะขอโทษจริงๆค่ะ <coughs> พอดีโอเค ค่ะค่ะค่ะขอบคุณมากนะคะสำหรับการใช้บริการขอบคุณมากจริงๆขอบคุณทุกคนมากๆค่ะเฮ้ยแต่บัตรเครดิตมันง่ายอะเพราะว่ามันแค่กดขอบคุณนะคะขอบคุณคุณลูกค้าอีกครั้งหนึ่งที่มาซื้อของดิฉันเฮ้ยแป๊บนึงนะลูกค้ามาคือไม่มีเวลาเติมของเลย งงมาก แอปเปิลลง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 โอเคคุณลูกค้ามาอีกแล้วตายแล้วตายมากตายแบบเอาตัวมา คุณลูกค้าใจเย็นนะคะเรียกของไปก่อนค่ะโอเคขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ก็สิ้นสุดวันแล้วแต่เราก็ยังอยากเติมของอยู่ขอเติมของก่อนนะก็คือ มันก็จะมีโค้ชอยู่ตรงด้านนี้นะทุกคนที่คอยบอกว่าแบบควรทำอะไรอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็แบบอันไหนทำตามได้ก็จะทำตามแบบตามที่เขาแนะนำมา ตอนนี้ก็สิ้นสุดวันแล้วเขาบอกให้เรากลับบ้านแบบไปพักผ่อนได้แล้วนะเพราะว่าแบบไม่มีลูกค้ามาซื้อตอนคืนนะจ๊ะไม่ว่าจะของเต็มแค่ไหนก็คือไม่มีลูกค้าเพราะฉะนั้นก็กลับบ้านไปพักผ่อนแล้วเขาก็นี่คือสถิติของวันที่1ก็คือไม่รู้ว่ามันดีหรือไม่ดีหรืออะไรยังไงก็ อย่างน้อยก็ผ่านมันมาได้แล้วนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวไปเจอกันในวันที่2